ต่อกันที่สำนักงานท่องเที่ยววังน้ำเขียวนะคะ มีการขานรับเที่ยวทั่วไทย ชูแพ็กเกจเที่ยวเป็นคู่บุฟเฟ่นะคะ สัมผัสหมอกฤดูฝน ลุยเส้นทางโลคาร์บอนค่ะ นายมงคลศิลป์ ลีนกนิษฐ์นะคะ นายกสมาคมการท่องเที่ยวอำเภอวังน้ำเขียว และประธานวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตรวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมาเปิดเผยว่า กลุ่มผู้ประกอบธุรกิจท่องเที่ยวทั้งรีสอร์ทที่พักและร้านอาหาร พร้อมขานรับโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่ง โดยมีองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานนครราชสีมา และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การสนับสนุน จัดแพ็กเกจท่องเที่ยวสุดคุ้ม วังน้ำเขียวเที่ยวเป็นคู่ กระตุ้นเศรษฐกิจชุมชน แคมเปญบุฟเฟ่ห้องพักที่กินที่เที่ยว ลดราคาพิเศษ 2 คน 2 วัน 1 คืน ตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงฤดูหนาวค่ะ จ่าย 1,800 บาทนะคะ จากราคาปกติ 4,750 บาท รับสิทธิประโยชน์มากมาย เลือกห้องพักรวมอาหารเช้า บัตรเข้าฟาร์ม activity 4 แห่ง ราคาปกติฟาร์มละ 600 บาท เครื่องดื่มร้อนเย็น คาเฟ่โคราช แล้วก็เซตอาหารมื้อเย็นทั้งหมด สามารถที่จะเลือกได้ทุกที่ตามใจชอบโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆค่ะ ทั้งนี้นะคะ โลเคชั่นวังน้ำเขียวอยู่ท่ามกลางผืนป่ามรดกโลกแห่งที่ 5 ดงพญาเย็นเขาใหญ่ทับลาน ขณะนี้ก็อยู่ในช่วงฤดูฝน นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสประสบการณ์ท่องเที่ยวเชิงนิเวศเกษตรชาวบ้าน เส้นทางท่องเที่ยวโลคาร์บอน เรียนรู้วิถีชีวิตชาวชุมชนวังน้ำเขียว ที่ได้รับมาตรฐานจากกรมส่งเสริมการเกษตร พร้อมสัมผัสกับธรรมชาติสุดใกล้ชิด ส่องฝูงกระทิงหลายสิบตัว ชมทะเลหมอกสวยที่สุด โชคดีอาจจะพบเจอกับจักจั่นงวงช้างนะคะ ซึ่งก็เป็นแมลงที่หาได้ยากมาก มีความสำคัญต่อระบบนิเวศ เนื่องจากว่าเป็นตัวชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ และความสะอาดของอากาศ และก็ยังเป็นแหล่งอาหารของสัตว์อื่น สนใจก็สามารถสอบถามข้อมูลรายละเอียดต่างๆ เพิ่มเติมได้นะคะ ผ่านทาง Facebook Fanpage ค่ะ ของทางสมาคมการท่องเที่ยวอำเภอวังน้ำเขียว วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตรอำเภอวังน้ำเขียวค่ะ